มาค้นพบความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในปราสาทหินพิมาย สถานที่ที่เต็มไปด้วยศิลปะและวรรณกรรมจากยุคขอม เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ปราสาท คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอันน่าหลงไหล ตัวปราสาทเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมอันวิจิตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่อเป็นที่บูชาของพระศิวะ ภายในมีภาพแกะสลักที่อ่อนช้อย เล่าเรื่องราวของนิทานโบราณ และวรรณกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่มาของปราสาทที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ เมื่อได้เห็นคุณต้องอดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงวิถีชีวิตในสมัยนั้น ปราสาทหินพิมายไม่เพียงแต่เป็นเทอมของประวัติศาสตร์ของไทย ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของความสวยงาม และความคิดสร้างสรรค์ที่ยังคงอยู่มายาวนาน ในการสำรวจปราสาทนี้ คุณจะได้เปิดโลกตาในประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อไม่ให้พลาดความมหัศจรรย์นี้ มาสัมผัสปราสาทหินพิมายด้วยตัวคุณเองในครั้งหน้า